ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Soul Land New World นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ skill ของพยัคฆ์ขาวนะครับ ถ้าวันนี้บังคับอะไรพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะพอดี ปกติจะเล่น full screen นะครับ แต่ว่าถ้าเอา full screen มันจะ cap แบบว่าไม่โอเคอ่ะ ก็เลยต้องเล่นแบบจอเล็กเวลาอัดคลิปนะครับ เลยเวลาบังคับอาจจะไม่ถนัดเลยแหละ อาจจะต้องปล่อย auto เอามาดูกันนะครับ พูดเกี่ยวกับ skill รอบนี้ก็น่าจะประมาณ 1.1 นะครับ ครั้งที่แล้วเคยพูดถึงไปแล้วทีหนึ่ง skill ของพยัคฆ์ขาวเนี่ย โดยปกติผมจะแบ่งเป็นเซตๆของผมไปแล้ว คือปกติเนี่ย ถ้าเป็นตีมอนธรรมดานะครับ ผมจะใช้เป็นวงแหวนที่ 1 เป็นพยัคฆ์ขาววิหกโถม ก็คือจะพุ่งเข้าไป stun นะครับเพราะว่าอีกท่าหนึ่งมันไม่ใช่ท่าโจมตีนะ เพราะว่าอีกท่าหนึ่งของมันคือท่าที่เป็นโล่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะไปใช้ท่าโจมตีแทน เพราะว่าเราต้องการรีด damage ให้ได้เยอะที่สุด ส่วนสองท่านี้ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบท่านี้เพราะว่ามันออกเร็วกว่า คือท่านี้อาจจะแรงกว่า แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนว่าผมต้องการแบบออก skill เสร็จปุ๊บเพื่อที่ผมสามารถ move ได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว cooldown มันก็8วิเองอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญมันก็เป็นท่าหมู่ด้วย มันก็พอจะเคลียร์อะไรได้หลายๆอย่าง แต่อันนี้สองอันเนี้ยแล้วแต่ชอบ แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบอันนี้ เพราะว่ามันแบบว่าไม่ลีลาเยอะพ่นปุ๊บจบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องมานั่งข่วนหลายๆรอบ ถ้าเวลาผมตีมอนเนี่ย ส่วนมากผมจะไม่เอา haste ไป เพราะว่าอันนี้คือมันจะเป็นแบบเรียกมอนยั่วยุ แต่ว่าผมจะเอาล้างสถานะไปแล้วก็บวก attack อะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องการรีด damage นะครับ เพราะว่าเราไม่แทงอย่างเวลาขึ้นหออะไรเงี้ย ผมใช้ใต้มู่ไปแทงเอา เพราะว่ามันค่อนข้างจะเล่นดีกว่าเรานะครับ ก็เลยเอาเราเป็น damage ดีกว่า ส่วนอันสองอันเนี้ยอย่างที่บอกไปว่ามันแล้วแต่ประโยชน์การใช้งาน ท่านี้จริงๆมันเป็นท่าที่ลีลาเยอะมาก แต่ว่าผมลองไปใช้ละ มันใช้ในการตะลุมบอลได้ดีมากๆนะครับ ถ้าสำหรับคนเยอะๆนะ หรือว่าเป็นใช้สำหรับลงหอ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ส่วน skill นี้เป็น skill ที่แบบเวลาไปตีบอสหรืออะไรเงี้ย ผมจะใช้ skill นี้มากกว่า แล้วเป็น skill ที่ผมเวลาบอสด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ทีนี้ส่วนมากหลายคนถามว่าทำไมผมถึงใช้โจมตีเฮือกสุดท้าย คือโจมตีเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันจะบวก damage เพิ่ม 15% แน่ๆนะครับ แต่ว่ามันจะลดแบบว่ามันจะผู้ไล่ลดความแค้นนะครับ ก็คือลดค่า haste คือผมอะมันขัดกันนะไอ้ท่าเนี้ยมันก็ท่านี้จะเพิ่มความแค้น แต่ว่าเอาท่านี้มาลดนึกออกปะคือแบบว่าผมไม่ได้อยากให้มอนตีผมอะอยากให้มอนไปตีใต้มูไปหรือไปตีคนอื่นมากกว่า เพราะว่า เราต้องการทำ damage ไง จริงๆอาจจะจริงๆถ้าจะให้ดีมันใช้อันเนี้ยน่าจะ work กว่า แต่ผมยังไม่ชินกับการใช้เท่าไหร่ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบ แล้วว่าเพราะว่าจริงๆต้องบอกอย่างที่ถ้าตั้งแต่คลิปแรกๆหลายคนน่าจะรู้ที่ผมเคยบอกว่าผมเล่นอาชีพนี้เพราะท่านี้ <laughs> ผมอยากยิง beam <laughs> แค่นั้นแหละ อันเนี้ยมันเป็นแบบว่ามันใช้ดีครับ เวลาที่แบบว่าเราไม่ได้อยากแทงหรือเวลาตี world boss อะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ให้มาหันตีที่เราแล้วเราแบบว่าจะได้ทำ damage ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะถ้ามันมาหันตีที่เราเลือดเราลดปุ๊บเราตายต้องมาเกิดใหม่ damage จะหาย เพราะฉะนั้นผมจะใช้อันนี้มากกว่า จริงๆอันนี้ก็โอเค แต่ว่า มันใช้ cooldown ร่วมกันนะสองอันนี้รู้สึก แต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่ามัน30วิไง มันยัง30วิใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่25วิ เท่ากับว่ามันจะมี5วิที่ไม่อยู่ แต่อันเนี้ยมันจะลดค่านี้มากกว่า แต่ว่าบวกอันนี้น้อยกว่า แต่ว่ามันจะอยู่20วิ มันก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหน โดยส่วนตัวแล้วผมเอาอันเนี้ยผมรู้สึกโอเคกับอันนี้ นะ ส่วนอันนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ตัวผมมันเพิ่มตัวผมมันไม่ค่อยเหมาะกับอันเนี้ย ผมลอง test ดูแล้วรู้สึกว่า damage มันไม่ค่อยได้ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า ค่า critical rate กับ crit damage ผมยังมันค่อนข้างน้อย มันก็เลยแบบว่า ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนพวกนี้จะไม่ค่อยพูด skill นี้จริงๆเป็น skill หมูนะ แต่มันชาร์จนาน ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ เคยเอาไปลองละไม่ work ใช้จริงไม่ work เลย อันนี้เอาไว้ใช้ตอนแทงครับเอานี้ไว้ใช้ตอนแทง ส่วนนี้ก็ไว้ใช้ตอนแทงอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น skill บอสนี่ไว้ อันนี้เป็นบอสลิง บอสโลก บอสลิง นี่บอสโลก บอสลิง นี่บอสช้าง นี่บอสจิ้งจอก หายตัวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเซตที่ใช้ตีมอนตีบอส ผมใช้นี้ ส่วนต่อไป อันนี้คือแท้งอย่างที่บอกคืออันแรกใช้โล่ก่อนเลย เพราะว่าบางที เราโดน damage หนัก แล้วเราไม่ได้ต้องการทำ damage เยอะมากขนาดนั้นอยู่แล้ว เราต้องการแบบว่าแบ่งเบาภาระแทงไม่แบ่งเบาภาระ healer มั่ง เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมีโล่เป็นของตัวเองไว้บ้าง นะครับ ก็จะใช้ skill โล่ ใช้ skill โล่เอา แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นอันพ่นไฟไอยิงแสงเหมือนเดิม เพื่อเพิ่มค่า haste แล้วก็ท่านี้ทีเด็ดต้องมี ถ้าเล่นแทงไม่เล่นท่านี้อย่าเล่นเลยนะครับ อันนี้คือมันจะเป็นแบบ รวบด้วย แล้วก็เป็นแบบว่าบวกเนี่ย ถ้าคุณอ่านดีๆเห็นไหมครับ สร้างความแค้นเพิ่ม10เท่า ก็คือมันจะทำให้แบบมอนยิ่งโกรธเราแล้วหันมาที่เรา ไม่ไปสนใจเพื่อนเรา ส่วนอันนี้จริงๆ ผมก็ยังชอบกับการตีเป้าเดี่ยว เวลาตีบอสส่วนมากผมจะแทงบอสตัวเดียวอย่างบอกลงท้าทายอะไรเงี้ยผมจะใช้หมัดนี้มากกว่าที่จะมาใช้อันนี้ก็เลย เพราะอันนี้มันลอยกลางอากาศไงเดี๋ยวบางทีแบบมันจะไปเหยียบ mechanic อะไรไม่ได้มันจะลำบาก เพราะฉะนั้นใช้หมัดนี้ดีกว่า จบไวๆ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็ห้าวหาญเพิ่ม HP ไปแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน ส่วนอันนี้มันจะเป็นเหมือนฮิวเป็นวง ก็ถือว่าโอเค ก็ในกรณีที่แบบว่า พระตายไปแล้วก็ยังพอยืนอยู่ได้หน่อยนึง ถ้าแบบมันจะใกล้จบก็ทำให้จบได้นะครับ อ่ะ ส่วน PVP เนี่ย PVP ส่วนมากเราต้องเน้น CC อยู่แล้ว เพราะงั้นเราจะมี stun นะครับ อันนี้ก็ออก move เร็วแล้วก็ล้าง แล้วก็ต่อยธรรมดา แต่ว่าอันเนี้ยเราจะใส่ของบอส ลิงมา เพราะว่าอันเนี้ย ฮะ buff อะไรรถวะ อยู่ดีเด้งรถมา เนี่ย ไอ้ damage อันเนี้ย คือมันเป็น stun 1.5 วินะครับ แล้วก็ cooldown ไม่นาน ถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้ เพราะว่าเวลา PVP เนี่ย crowd control มันค่อนข้างสำคัญนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น skill โจมตีเพิ่มครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่ค่อยมี skill โจมตี ไม่ค่อยอยาก buff ตัวเองเท่าไหร่ เพราะไอ้ buff พวกนี้มันจะใช้กับคนไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้อันนี้ แต่ว่าเลยรู้สึกไม่ค่อยโดนใจ ถ้าจะมาล้างพวกนี้ก็คือนานอะไรพวกนี้ รู้สึกแบบยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันกดปุ๊บไม่ได้ออกปั๊บอะไรขนาดนั้น จริงๆก็ skill ของการจิ้งจอกก็โอเคอยู่ แต่ว่ามัน charm ได้ แต่ปัญหาของมันก็คือ cooldown 45 วิมันเยอะเกินไปนะครับ ผมต้องการ spam spam มากกว่า แบบทำให้ป่วนคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย ก็เลยจะชอบ stun สองท่านี้มากกว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็อาจจะเอาอันนี้มาใส่แทนนี่ก็ได้ ก็ถือว่าเป็น CC ไม่แย่ไม่แย่ ก็ถือดีหน่อย แต่ cooldown อาจจะนานนิดนึงอะไรเงี้ย แต่พอดีอันนี้เรากะจะเอา damage ด้วย นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ skill แต่ว่า ลงหออ่ะ ลงหอถ้าเราไปตีบอสอ่ะ เราสามารถใช้เซตนี้ได้เลย นะครับ เซตนี้ได้เลย ใครที่จะเป็นเสือลงหอ เราสามารถใช้เซตนี้ได้เลยนะครับ แต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึง ตรงที่ว่า เวลาลงหออ่ะ มันจะเป็นหมู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะ ไม่ควรเล่นอย่างนี้เท่าไหร่ ถ้าจะลงหอผมแนะนำให้เป็นไอเนี่ย เป็นอันนี้ เอ้ย เป็นอันนี้ ใช้อันนี้ แม้มันจะ cast นานไปหน่อยแต่โอเค แต่ต้องมีตัวแทงนะ เราจะไม่แทงเองเพราะว่า น่าจะแทงไม่ไหว เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายเหลืองอะไรพวกนี้ด้วย คือมันโดน damage เต็มๆนะครับ เราจะไม่ได้ถึกมาก ส่วน skill ไออันนี้มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่ อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็ใส่มาไว้ก็โอเคอยู่ skill นี้จริงๆบางคนอาจจะใส่ แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนว่ามันบอกว่าพลังโจมตีมันโดนเป้าหมายด้านหน้าสูงสุดแค่8ลายนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันพ่นทีมันโดน8ลายนะเพราะงั้นตัวท่าเนี้ยจะเก็บ skill เก็บโดนมอนที่เยอะกว่า นะครับ เนี่ยเวลาลงหอเราพยายามปรับประมาณนี้ อันนี้ใส่มาเพราะว่าอย่างที่บอกเพิ่ม attack เราก็ไม่อยากให้มอนมาตีเราตายนะ ให้มันไปตีใต้มู่ไปเอานะครับ ประมาณนี้ จริงๆไอ้อันนี้ปิดไปก็ได้นะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า damage มันเบามาก ถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่มีปัญหากดปิดไปก่อน เวลาจะปิด skill auto นะครับ เข้ามาที่อันนี้ครับ แล้วก็ การต่อสู้ ถ้าเราไม่อยากให้มันใช้เรากดอย่างนี้ให้แสงมันหายไปแค่นี้เอง ถ้าแสงมันหายมันก็จะไม่ใช้นะครับ อย่างอันนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่เล่นอย่างหอแก้ว หรือว่าเล่นเสือนะครับ เสือมันสำคัญถามว่าเสือต้องใช้ยังไง คือบางทีตอนแท้งอ่ะเรามี skill โล่อยู่ เราไม่อยากให้มันสแปมโล่ทุกครั้งที่มันมา เรารู้อยู่แล้วว่า damage ของบอสมันจะมาตอนไหน เพราะฉะนั้นเรารอให้บอสมันเล็งล็อกหัวเราก่อน แล้วเราค่อยกดโล่ด้วยใช้มือกดเอง มันจะโอเคกว่านะ ในกรณีที่แบบว่าเป็นดันตึงๆอย่างนั้นท้าทายวันแรกๆเนี่ย บางทีมันขี้ตุ่มเดียวตายเลยนะครับพระก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบมีพยายามมีโล่ไว้ มันก็พอช่วยได้นิดหน่อยระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะพยายามกดโล่เองอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ดันที่แบบเน้น damage นะ แต่ว่าถ้าแบบเป็นแบบเราสามารถใช้ damage ต้องใช้ damage ในการแบบ DPS check หรืออะไรเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็น skill โจมตีแทน อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้คือกรณีที่แบบว่าเราแทงเต็มสูบเลย แล้วแบบว่าเรารู้ mechanic บอสอยู่แล้ว ว่าบอสจะเล็งจังหวะนี้คือจะแรง เราก็อาจจะใช้แบบว่าเป็น skill โล่ของวงแหวนที่หนึ่งนึกออกไหม หลักๆ อันนี้นานๆทีจะได้เปลี่ยนเพราะปกติจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากบางทีมัน DPS เช็คมันไม่ถึงก็ต้องช่วย damage ด้วยเหมือนกัน ในกรณีที่แบบลง day 1 หรือ day 2 ประมาณนั้น แต่เราท้าทายนะครับ อ่ะ มาดูกัน อันนี้เราก็ปรับ skill เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ skill ลงหอ ตอนแรกๆ คือผมมันไม่ค่อยได้ปรับ ผมอะ auto เสมอทุกครั้งที่ลงหอ ผมจะใช้ concept ที่ว่า ถ้าไม่ผ่านแปลว่าเรายังฟาร์มมันไม่พอ เหตุผลง่ายๆ บางทีผมจะไม่เอามือไม่แตะเล่นเองเลย ผมจะ auto จนกว่าจะผ่าน ยกเว้นว่าจะมีแบบว่าบางทีคึมๆร้อนเพชรร้อนไรหน่อยก็อาจจะขยับตัวนิดนึง แบบเดินหลบวงพิษหรืออะไรเงี้ยแบบมันต้องหลบอะเพราะว่า AI มันโง่นะ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปก็มาลองดู ว่า skill จะ work ไหมนะครับ เราพยายาม set skill หมู่ให้เป็นเยอะที่สุดเพราะว่าหออ่ะที่ไม่ใช่ชั้นที่ลงท้ายที่ศูนย์ มันจะ เป็นตัวลูกน้องจำนวนที่เยอะ เพราะฉะนั้นการเคลียร์ให้เร็วคือสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นชั้นศูนย์มันจะมีลูกน้องไม่กี่ตัวหรอกเป็นบอส เพราะฉะนั้นเราจะเน้น skill เดี่ยว เพื่อให้มันจบได้เร็วนะครับ คือแม้จะ auto แต่ก็ต้องมีจรรยาบรรณในการปรับนิดหน่อย ไม่อย่างนั้นมันจะไม่จบนะครับ โอเคครับ มาดูกันครับ ไป ไม่รู้ได้ถึงด้านไหนนะ เพราะว่าหมาของจิ้นผมยังเบาอยู่ อันนี้ก็ auto pure ๆกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้เอาจริงๆอย่าคาดหวังว่าจะผ่าน เพราะว่ามันเป็นด่านที่ผมติดอยู่ เพราะฉะนั้นมันไม่ผ่านง่ายๆ แต่เห็น damage ไหม damage มันจะเป็นก้อนๆได้ดี แล้วใต้มูไปมันจะดึงออกมา แต่ว่าดาวมันน้อยมันเลยจะแทงไม่ค่อยอยู่นะครับ หลงๆก็คงฮิวไม่ค่อยทันนะ แต่ว่าให้ดูการทำ damage ที่แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันนั้นในการเล่นนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างจะเป็น damage หมู่ได้ดี มันเหมาะกับ skill ที่การใช้ที่เป็นหมู่ได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกตอนต้นคลิปก็คือเลือก skill ให้เหมาะกับงานนะครับ คือ skill บาง skill ผมไม่อาจจะไม่ชอบหรอกไอ้ดาวตกอันนี้คือมันเสียเวลาไล่แต่คุณเห็นไหมว่าผลที่ออกมามันดี มันดีแบบดีจริงเนี่ยผ่านเห็นไหม ผ่านแบบ easy ผ่านแบบ easy อันนี้ขอแจมมาหน่อยหนึ่งพอดีผมใช้ กระดูกวิญญาณเสือผีถามว่าทำไมคนใช้เสือผี เสือผีรู้สึกว่ามันจะมีระเบิดที่มันจะมีดาแต่ที่ผมอ่านนะเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงใช้เสือผี จริงๆตอนแรกอยากจะใช้แมงมุมหน้าคนเพราะว่ามันเป็น damage แต่รู้สึกเหมือนว่า มันน่าจะเหมาะกับตัวยิงไกลมากกว่าเรา แต่ถ้าด่านนี้น่าจะไม่จบ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะจริงๆไอตัวของ แมงมุมไอของแมงป่องมันก็โอเคแหละแต่ว่าผมรู้สึกแอบยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาจนกว่าจะตายแล้วกันนะไม่รู้ถึงขั้นไหน อันนี้ก็จะพูดไปก่อนแล้วกันเพราะว่า ไอของแมงน่าจะไม่จบแล้วแหละของแมงป่องอ่ะมันเหมือนจะเป็นสะท้อน damage แต่ว่า มันเหมือนจะเป็นการสะท้อน damage นะพอดีเห็นวันนี้มีคนทักมาถามพอดี ก็เลยขอแถมเรื่องกระดูกไปหน่อยแล้วกัน มันรู้สึกเหมือนว่ามันจะเอา 5% ของ damage เลือดแบบมันแบบไม่ใช่สะท้อนหรอกมันเหมือนว่าโดนเสร็จก็เอาคืนแต่ว่าเอาตาม max เลือดเราของ 5% อะไรเงี้ย 5% ของ 300,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ถือว่าเยอะแต่ถามว่า มันอะไรขนาดนั้นไหม ก็รู้สึกก็ไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่ จากที่ลองนะ อ่ะใกล้จบแล้วถังซานไม่เอาไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าฮิวไม่ทัน แม้มันจะเหลืออีกหน่อยนึงก็เถอะ เพราะถ้าถังซานจบก็จบเพราะว่าอ่ะ เพราะอ้วนมันเบาอ่ะอ้วนของผมมันเบามากดีอ่ะจบเฉยไหมเนี่ยจบเฉยป่ะ ถังซานกิ้งนะดูดิจะเก็บได้ไหมของที่มันเบาครับมันค่อนข้างเบา จริงๆถามว่าจบได้ไหมมันจบได้นะถ้ามันยิงดีๆอ่ะ จบได้เฉย งงกับมันปะล่ะ <laughs> ขอพักกินน้ำแป๊บครั้งที่แล้วพูดติดกันเพิ่งรู้ว่าพูดไป40 นาทีคออักเสบไปครึ่งวัน จริงๆคลิปเนี้ย ต้องทำตั้งแต่เมื่อวานแต่เจ็บคอ นะครับ เห็นป่ะ damage เราจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราตีหมู่ นะครับเราตีหมู่ถ้าเราเซตท่าหมู่มาเยอะ จริงๆไม่เยอะ2ท่าแต่ว่ามันก็ทำให้เป็น damage หมู่ได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยจริงๆมันถ้าเป็นปกติผมเล่นมือผมต้องเดินหลบนะเพราะว่ามันจะตายเห็นไหม มันจะตายเพราะงั้นผมต้องเดินหลบแต่ว่าอันนี้ผมไม่โดนหลบอะไรเลยปล่อยตามยถากรรมให้ดูเฉยๆว่าการ set skill หมู่ คือแรกๆอะผมไม่ได้ใช้ skill หมู่ไงผมเพิ่งมาใช้ skill หมู่มา180 ผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า เราก็มี skill หมู่นี่ทำไมเราไม่ใช้อ่ะ จนแบบบางทีผมเคยถามนะไอเอฟเฟกต์ที่มันเป็นแบบเหมือน black hole ข้างๆนะมันเอฟเฟกต์อาชีพอะไรวะ ที่ไหนได้อาชีพตัวเองครับเพิ่งรู้ตัว ไอเห็นไหมไอแสงที่ออกเนี่ยผมก็ถามคนอื่นมันอาชีพอะไรวะมันเป็นแสงม่วงๆวะ ของแมวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไหมคุณดูพลานุภาพอย่างถ้าเรา set skill ดีมันก็จะผ่านได้ง่าย นะ หลักๆคือเรามี damage 2 damage เป็นหมู่ทั้งคู่2ตัวพอ damage ได้อ่ะแล้วเราก็จะมีไต้หู้ไปซึ่งเป็นแทงค์แล้วก็มี heal 1ตัวในตามปาร์ตี้เราทำตัวของเราเป็น damage เพราะว่าเราจะไม่ทำเป็นแทงค์เราไม่ได้เซตของมาทางนั้นเราอ่อนแอแต่ถ้าแทงตายอย่างเงี้ยก็คือชิบหายเพราะว่าสังเกตดูเลือดเราจะลดฮวบถ้ามันตีถังซานอาจจะยังอยู่ได้นานกว่านี้แต่พอดีมันตีเรา
ก็ตามที่รุกราน
นะครับ อันนี้น่าจะเหลืออีก wave หนึ่งถังซานเอาไม่อยู่หรอกคือเต็มที่ก็อยู่แค่ wave นี้แหละ จริงๆถ้าอ้วนไฟผมแรงกว่านี้ก็อาจจะได้สักประมาณ attack ประมาณ 35,000 อะไรเงี้ย ก็คงจะดูมีประโยชน์กับชีวิตขึ้นดีกว่านี้แต่ตอนนี้คือมันเบา เห็นไหมแต่ว่าถังซานมันแทงมันไม่ใช่ low tank ไง มันก็ไม่แข็งแกร่งขนาดที่แบบจะเอาไหวทั้งกองหรอก
จะต้องชดใช้
เนี่ยพยายามอย่างที่บอกคือพยายาม set damage ให้โอเคเพราะว่า เวลาเรา ตีบอสอะคือจริงๆมันอาจจะมีเซตที่ดีกว่านี้ มันอาจจะมีเซตที่ดีกว่านี้แต่ว่ามันอย่างที่บอกคือมันติดเรื่องความชอบรสนิยมอยู่นิดนึงแล้วก็ติดเรื่องอะไรหลายอย่างจริงๆตอนไป test หุ่นฟางอะ บางทีใช้ buff 2อันมันก็ ดีกว่าแต่บางทีมันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่าง มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะพูดได้ยากว่าแบบไหนดีกว่ากันเพราะว่ามันอย่าลืมว่ามันมีเรื่องของคีมีเรื่องของการภายในเห็นไหมเนี่ย easy ไหม เท่านี้ก็ผ่าน5ชั้นนี่ สบายๆนะอย่างที่บอกคืออยู่การที่การ set skill นะครับ skill มีผลมากยิ่งเราโดนมอนลุมอย่างเงี้ยเราจะมานั่งตีทีละตัวไม่ได้เพราะอย่างที่เห็นคือ แทงมันต้อง ไอเนี้ยคือเราจะเล่นถ้าเราเล่นเป็นแทงยืนไหว ก็ได้นะไม่มีปัญหาเราเล่น skill อย่างนี้ก็ได้ เราใส่ skill อย่างนี้ก็ได้ใส่ skill อย่างนี้ได้อยู่โดดตุ๊บตับตุ๊บตับนู่นนี่นั่นเราแทงอยู่ได้แต่ปัญหาคือตัวผมมันไม่ได้ทำแทงมาด้วยภายในกำลังไอ้หนังสือกำลังภายในผมไม่ได้มาทางเหลืองเลยอย่างเงี้ยผมไปทาง อื่นไปทางเขียวแดงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า ออกมาไม่ค่อยดีแต่บางทีอย่างที่บอกคือเขียวมันก็มีลด cooldown ใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบบางที test หุ่นฟางเงี้ย test 5รอบก็ยัง ต้องมา test ประมาณอย่างต่ำมา5รอบเพื่อหาความเสถียรแล้วก็คิดค่าเฉลี่ยหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันบางจังหวะมันจะ reset cooldown ไหมไม่ reset cooldown แบบสัก5สัก 2-3 วิไหมหรือมัน reset หรือเปล่าไม่ reset ถ้าไม่ reset ก็คือมาลุ้นอยู่ว่าคีไม่คีทุกอย่างแบบมันแกว่งในปริมาณที่เยอะเพราะฉะนั้นมันเดา damage ได้ยากนะครับ มันก็เลยแล้วแต่ใส่แบบที่เราคิดว่าเราโอเค นะโอเคสำหรับตัวละครเราอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าหมู่อ่ะบางทีอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาออกมาใช้ข้างนอก แต่ว่ามันก็ดีกับการที่เอาไปลงในดัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือ ไอหอมอนมันเยอะมอนมันเยอะแล้วมันแรงนะครับ การเคลียร์ให้หมดเร็วที่สุดไวที่สุด มันจะทำให้แท้งเรารอดนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าใครมีอะไรสงสัย ก็โพสต์ถามได้อ่ะขอพูดเรื่องกระดูกนิดนึง อันนี้แถมนะครับ พอดีอ่ะ ผมอ่ะ ไม่อยากเทกระดูกให้ดู เพราะว่าผมมีปัญญาหาแค่ชุดเดียว นี่คือชุดนี้ทั้งชุดได้มาก็คือแบบว่าทองหมดตัวละ ประมูลโลกโดนไปหนักเหลือเกิน แล้วก็โดนหลายๆอย่าง แล้วก็คือแบบต้องเติมตังค์สักนิดนึงเพื่อให้เอาได้ดาวหยก มากดแลกตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบค่อนข้างจะนิดนึง แต่ว่าแนะนำถ้าใครอยากได้กระดูก ล่าสัตว์กลายพันธุ์ อันนี้ของดี ยังไงก็ต้องล่านะครับ เพราะว่า กลายพันธุ์เนี่ยมันจะได้เหรียญนี้มาเอาไว้แลกได้นะครับ ไว้แลกได้ ไว้แลกกระดูกได้นะครับ EX ปล่อยไปก่อน มันสูงเกินตัว เราไม่ได้หวังสูงขนาดนั้นนะครับ ส่วนเศษพวกนี้เราเก็บไว้ตีบวก เศษจิกอันนี้เอาไว้อัพดาว เอาไว้อัพดาว นะครับ แล้วอย่างที่บอกคือนั่นแหละ กระดูกผมจะพูดทีละชิ้น ถามว่าทำไมผมถึงใช้ไอ้นี่ใช่ไหมกระดูกวิญญาณนี้ กระดูกวิญญาณเนี้ย พอมันครบเซต4อะครับ พอมันครบเซต4หาก่อนนะ เนี่ยพอมันครบเซต4ปุ๊บเนี่ยมันจะมี skill ของมันอยู่ กดอันนี้ไม่ออกหรอวะ มันจะเขียนไว้เลยอันเนี้ยเพราะว่าเรามีอยู่แล้ว เนี่ยหลังจากเข้าต่อสู้ทุกครั้งที่ปล่อยทักษะสร้าง damage 1ครั้งก็คือ ทุกครั้งที่เราใช้ skill แหละ ค่า damage 345 ของพลังโจมตี จริงๆ อันเนี้ยมันเขียนว่า 345 ผมก็ตอนแรกที่ผมไม่อยากใช้คือ 345 true damage เหรอวะ เลือดมันเป็นแสน ใช้ที่ 345 บ้าหรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่พอมาคิดอีกทีหนึ่งค่า damage คือ 345 ของพลังโจมตี ถ้าอย่างนั้นมัน 345 มันจะของพลังโจมตีทำไมวะ ก็แปลว่าอาจจะเป็น 345% ของพลังโจมตี ต่อเป้าหมาย ฝ่ายศัตรูที่อยู่รอบ คือเราอะโดนตะลุมบอลอยู่แล้วถูกไหม เพราะเราเป็นอาชีพตีใกล้ เราต้องสุมอยู่ในดงมอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่มันจะมี skill ที่ทำให้โดนรอบตัว 6 เมตร เนี่ย แล้วก็มี cooldown 6 วิเนี่ย มันถือว่าโอเค เท่ากับว่าเราได้ damage ฟรี เหมือนได้ใช้ skill หนึ่งเลย ซึ่งมันดูแบบดูโอเคมากๆ แล้วตอนแรกไอ้อันเนี้ย buff ที่ผมเห็นเนี่ยคือ buff ปล้นอาหารเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ test เท่าไหร่ แต่ว่าพอดีเพิ่งครบเซตวันนี้ แล้วก็ เนี่ยขั้นต่อไปเป็นที่โดนกระตุ้น 60 วิก็คือปล้นอาหาร แล้วมันบอกว่าได้รับ damage ผู้ร่ายเวทเพิ่มขึ้น ก็คือน่าจะเป็น damage เพิ่มคือเราได้เพิ่มแหละ ตอนแรกผมก็คิดว่า เราโดนตีแรงขึ้นหรือเปล่าวะ แต่มานั่งคิดกระดูกมันคงไม่โง่ขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ย นั่งคิดอยู่นานก็เลยบอกโอเค ตกลงเอาเซตนี้แล้วกัน เพราะว่ายังไงเราก็ไปอยู่ในดงตีนอยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องการเคลียร์อย่างเคลียร์หอหรืออะไรเงี้ยให้มันไวขึ้น เพราะฉะนั้นอ่ะโอเค เราเอาเซตนี้ แต่ว่า ขอให้ดูก่อนแล้วกันนะครับตะกี้ต้องกดตรงนี้ ส่วนเซตอื่นนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่อยากทำที่เคยบอกไว้ว่าไม่อยากทำคลิปเพราะว่า ทำไม่ไหว มันไอชุดไอชมพูนี่คือปล่อยไปเลยเป็นของสาย sup ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้จริงๆ damage มันดูโอเคนะครับมันดูโอเคเพราะว่า ชุดที่4ของมันเนี่ยมาถึงปุ๊บเห็นป่ะ เพิ่ม damage สุดท้ายของตนเองเป็น final damage เลยมาถึงปุ๊บ4ชิ้นได้ final damage ไปก่อนเลย 7% pure ๆคือ damage แน่ๆเซตเนี้ย damage แน่ๆพอ6ปุ๊บคืออะไรทักษะ ใช้ทักษะ3ครั้งเพิ่มอัตรา critical และ เพิ่ม damage critical ของตัวเอง 3% ต่อเนื่อง20วิ เวลา cooldown เห็นไหมนี่คือก็เพิ่มไปเรื่อยๆนี่คือตัวเนี้ยอันเนี้ยใช้ง่าย damage pure ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันอาจจะเหมาะกับสายระยะไกลมากกว่าเพราะว่าตัวผมมันต้องเข้าไปสีกับ อะไรใกล้ๆเพราะงั้นการมี damage ที่ระเบิด splash splash ออกมาเรื่อยๆมันน่าจะดีกว่าผมก็เลยเลือกยังเลือก เสือผีอยู่ นะครับตอนแรกๆจริงๆตอนแรกสนใจชุดนี้มาก แมงมุมหน้าคนเนี่ยคือโอเคแต่ว่าพอไปดูไปดูมาเอาเสือผีดีกว่า เสือผีดีกว่า เพราะรู้สึกว่าน่าจะโอเคแต่ว่าจะมีอีกเซตหนึ่งที่ทำให้ลังเล ไอ้เซตที่ทำให้ลังเลก็คือไอ้อันนี้ ที่มันที่แบบเขาแนะนำเนี่ยแต่ว่า จากที่ดูแล้วมันตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันอย่างท่านี้ขณะถูก damage สร้าง damage ตอบโต้1ครั้งก็คือเมื่อเราโดน damage แล้วมันสร้าง damage ตอบโต้1ครั้งเลยนะมันไม่มี cooldown อะไรเลยเหมือนมาจะเอ๋ตีมาไปกลับอะไรเงี้ยครั้งต่อเป้าหมายที่ทำ damage ต่อตัวต่อตนเองค่า damage คือ 5.5% ของ Max HP 5.5% เลยนะครับ ซึ่งมามองดีๆแล้ว มันก็เยอะอยู่นะครับมันเยอะอยู่นะสำหรับเลือด 300,000 แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปหัก defense ไปหักนู่นไปหักนี่ไปหักอะไรก่อนหรือเปล่า ไอตัวเนี้ยถ้าเซตเหลือๆอยากจะลองใช้คิดว่าใน PVP น่าสนใจทีเดียวเวลาโดน PVP แล้วแบบโดนแบบ damage ปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักมันน่าจะเอาคืนได้ในระดับหนึ่ง ก็เลยน่าสนใจว่าจะใช้ PVP แต่ว่า รู้สึกว่าชีวิตพักนี้มันไปทาง PVE ซะเยอะ ก็เลยแบบว่าไปเสือถามว่าทำไมได้ PVE เยอะ ขอนิดนึงอันนี้อย่าเรียกว่าโชว์นะ ดูดิ อันเนี้ย เนี่ย983ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูตอนจะให้ดูตอนเต็มเซต เดี๋ยวจะให้ดูตอนเต็มเซต ดูดิปาไป91แล้ว ถามว่าทำไมปาไป91แบบอู้พี่แบบว่าพี่หาถนัดวิญญาณเหรอเปล่าไม่ได้หาถนัดวิญญาณ ไม่ได้หาถนัดวิญญาณแม่งมาเอง ดูมันมาเองมาคู่เลย นี่ เพิ่งทำมาเองมาคู่เลยไม่มาอย่างอื่นเลย อยากได้ crit rate อยากได้ crit rate อยากได้ crit damage ไม่มาเลย แม่งมาอยู่ op เดียว คือตอนนี้คือแบบไม่ต้องไปตีกับคนแล้วอะตีกับคนไม่ไหว ตีกับคนนี่คือยังไงก็ตาย ดูยังไงก็ตายแม่งมีแต่ล่าวิญญาณอย่างเดียวเลยแบบตีคนนี่คืออ่อนไหวอะบอกเลยว่าอ่อนไหว ดูดิ เห็นปะมันเนี่ยอย่างอันเนี้ยโอเคคิอันเนี้ย มันมีติดบอลลองมาหน่อยนึงกับมีคิผมเลยโอเค แล้วดูแต่ละอันแม่งเนี่ย เพิ่งรีได้มาอย่างเงี้ย มาอยู่ออฟเดียว ก็เลยอ่ะ เมื่อฟ้าบันดาลให้เราตีมอนเราก็จะตีมอนต่อไปครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงใช้เซตเสือผีนะครับ เนี่ยคลิปมันจะยาวเกินเหตุก็เพราะงี้แหละนอกเรื่องนะ โอเคเหมือนเดิมใครที่อยากรู้อะไรถามไว้ตอบได้จะตอบแต่ว่าถ้ายังไม่ test ก็จะไม่อยากทำคลิปเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาหักล้างให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคำพูดแบบ แนวที่ผมแบบเข้าใจคนเดียวอยู่เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าจะเชื่อไหมเพราะว่าผมไม่ได้พูดถูกทุกอย่างหรอกผมก็ได้ข้อมูลมาแต่ว่าก็ใช้มาจากการลองผิดลองถูกแล้วก็ในหลายๆอย่าง มาไปลองใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างคืออย่างที่บอกคือจะ test ชุดพวกเนี้ย มันต้องมีเองกับตัวก่อน เอามา test ในตัวที่ status เท่ากันสถานะเท่ากันหรืออะไรเงี้ยมันจะเห็นผลมากกว่าที่แบบไปถามคนอื่นว่าเฮ้ยชุดเป็นไงบ้างหรอหรืออะไรเงี้ยมันถามคนอื่นก็พอได้แหละแต่ว่ามันก็มีคนใส่กันไม่กี่ชุดหรอก นะ เพราะฉะนั้น ก็ตามนี้ ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรอีกก็ ทักมาแล้วกันนะ คอมเมนต์ไว้ก็ได้ว่าจะอยากรู้อะไรถ้าได้ก็จะตอบถ้าทำคลิปได้เดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์มากๆแล้วก็เข้าใจหลายอย่างเพราะว่าอย่างที่บอกคือคลิปผมมัน ค่อนข้างยาวผม เล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็อัดข้อมูลมาอยากให้รู้เฉยๆว่าอะไรเป็นอะไรยังไงควรทำอะไรแค่เงี้ยมันอาจจะแบบบ้านๆหน่อยไม่ได้อะไรมากมาย แค่อยากจะแบบว่าเหมือนเพื่อนคุยกันแหละอารมณ์ประมาณนั้นแค่อยากจะแนะนำเฉยๆว่าคุณควรทำตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้อย่างนี้มันจะได้แบบเล่นเกมแล้วสนุกไม่เป็นภาระใครตัวเราก็สบายใจนะครับ โอเคยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ